สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูนุชในวิชาการงานอาชีพนะคะ วันนี้ครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่องการแต่งกายด้วยตนเองค่ะ เด็กๆพร้อมแล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ นักเรียนทุกคนรู้จักเครื่องแต่งกายอะไรบ้างคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องเครื่องแต่งกาย เด็กๆควรจะรู้จักความหมายของเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายกันนะคะ เสื้อผ้าหมายถึง สิ่งที่ทำจากผ้า ใช้สำหรับสวมใส่ปกปิดร่างกาย ซึ่งมีทั้งเสื้อผ้าที่สวมใส่ภายนอก และเสื้อผ้าที่สวมใส่ภายใน เสื้อผ้าที่สวมใส่ภายนอกก็เช่น เสื้อยืด เสื้อแขนยาว กางเกง กางเกงขาสั้น ส่วนเสื้อผ้าที่สวมใส่ภายในก็เช่น กางเกงใน เสื้อกล้าม กางเกงชั้นในนะคะ เครื่องแต่งกายหมายถึง สิ่งที่เป็นส่วนประกอบในการแต่งตัวเช่น ชุดกระโปรง เสื้อกล้าม เสื้อเชิ้ต เสื้อยืด กางเกงขาสั้น กางเกงขายาว กระโปรง เข็มขัด ถุงเท้า รองเท้าหุ้มส้น รองเท้าแตะ และรองเท้าผ้าใบค่ะ หลักการแต่งกาย หนึ่ง สำรวจเสื้อผ้าไม่มีรอยเปื้อนหรือชำรุด ถ้าเปื้อนควรนำไปทำความสะอาดก่อนใช้ และถ้าเสื้อผ้าชำรุดควรให้พ่อแม่ซ่อมแซมก่อนนำมาใช้นะคะ สอง ตรวจสอบตะเข็บหรือรอยเย็บให้อยู่ด้านในเสมอ เพื่อไม่ให้สวมใส่เสื้อผ้าผิดด้านนะคะ และตรวจสอบด้านหน้าและด้านหลังของเสื้อผ้า นักเรียนจะสังเกตได้ว่าตะเข็บด้านในส่วนใหญ่จะมีรอยนูนของการเย็บนะคะ สาม ดูตำแหน่งของคอเสื้อ แขนเสื้อ ขอบกางเกง ขากางเกง ขอบกระโปรง หรือชายกระโปรง ก่อนใส่ทุกครั้ง เพื่อให้สวมใส่เสื้อผ้าได้ถูกต้องนะคะเด็กๆ ขั้นตอนการแต่งกาย การแต่งกายนอกจากจะคำนึงถึงสภาพอากาศและสถานที่แล้ว เรายังต้องแต่งกายให้ถูกต้องตามขั้นตอนด้วยนะคะ โดยเริ่มสวมใส่เครื่องแต่งกายจากส่วนในไปส่วนนอกเสมอ คือ สวมชุดชั้นในก่อนสวมใส่เสื้อผ้า กางเกงหรือกระโปรงนั่นเองนะคะ เป็นไงบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้ไปแล้ว ครูหวังว่าเด็กๆ คงจะได้รู้จักเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายกันมากขึ้นนะคะ สุดท้ายครูขอฝากการบ้านให้เด็กๆ ทำลงในสมุดวิชาการงานด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่นะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ